อิหยัง
ตอนนี้คุณลุงขึ้นไปตัดกิ่งไม้ เพื่อที่จะเอา ไม้ไผ่ลงกับดางที่ดักนกลงนะคะ
โอ้ตัวนั้นมัน
ก็ลุ้นมากเลย
ตัวนั้นมัน
แต่ว่ากิ่งไม้ตัวนี้มันก็เหนียวกว่าเหล็กอยู่ เขาสบายใจกว่าทำว่าเกาะกิ่งไม้ ดูคุณลุง
ค่ะ
ลุ้นมาก กิ่งไม้ตัดลงมาเหยียบให้ดีๆนะคะ เหยียบให้ถือกิ่งไม้เด้อ นี่ลุ้นมากคุณลุง ตอนขึ้นไปบนราวเหล็ก ป้า
เดฟเดฟเดฟถือมานำ
ใจเสียหมดนะคะ แต่ถ้าลงมากับกิ่งไม้นี้จะปลอดภัยกว่า
ดู มันเหลื่อยจน
เลื้อยขึ้นมาจนจะขึ้นคลุมต้นนี้ ถ้ามันขึ้นได้มันก็คลุมเลย
เดฟนะ
มันเก่งมากพวกไม้เลื้อยอ่ะ
แต่มันสวย แต่ว่า
คือกันกับต้นชีอ้นทั้งล่างนี่ปล่อยมันคุ้มต้นบักนาวต้นไหนขอให้คนปลอดภัย
หักออกเอาไปปลูกใหม่ก็ได้
เพราะว่ามันมี เอาออกไปปลูกไม่ได้แล้วปล่อยเดม แต่ว่าต้องเอาไปไว้ที่ที่อ๋อ
ดาบ
อุ้ย
ปลูกได้อยู่
ไอ้นั่นหัก
ตัวนี้ก็ปลูกได้คือกัน
ไม่เป็นไรหักแล้วเราก็เอาปลูกใหม่
อ๋อเป็นอันนี้แล้ว อีตัวนี้เอาไป ปลูกใหม่
หักแล้วก็เอาลงมาปลูกใส่กระถางไป เอามาไว้เดี๋ยวจะปลูกใส่กระถาง
ใส่กระถางใหม่ก็ได้ ได้ตัวใหม่เลย ซุ่มหนึ่งดอกกำลัง
เอาไว้ก่อน เอาไปวางไว้ไหนล่ะไหมทองจึงจะไม่เล่นงาน
ตัวข้างล่าง
<laughs> ดูสิเนี่ย ดูที่ที่ฉันได้มาหอบฟางอยู่แบบนี้ เพราะว่าไหมทองเล่นงานเมื่อสักครู่นี้มันเป็นม้วนอยู่ดีๆ ดูไหมทองลื้อพี่น้อง ไหมทองมันคักอีหลีบางมันลือฟางย่ายจนว่า
เออ
ย่ายได้ไปม้วนไหม
ยับออกอีละยับออกไม่ตกใส่หัวนี่ค่ะ
โอ้โห ชัยโย
หัว
อาเมน คุณลุงลงมาปลอดภัยแล้วก็ดีแล้วนะคะ
นี่
ป้านี่ไม่หายใจเลยเมื่อสักครู่นี้
หาหมองเก็บก่อนเดี๋ยว ไหมทองมาพอดี
ลืมหายใจเลยว่าคุณลุงขึ้นไปบนราวเหล็กที่ไม่แข็งแรงมากตอนนั้นน่ะ แต่คุณลุงก็บอกไม่ฟังเนาะ บอกว่าบ่ให้ขึ้น ก็ไม่ฟัง หาทางสิขึ้นใส่อีกวันนี้บ่ให้ขึ้นแล้วเด้อค่ะ
เห็นบ่ได้เลย
ไม่ให้ขึ้นอีกแล้วนะคะ
ฝุ่นหมีตกลงค่ะ
โอ้โห นี่ก็คือ <laughs> ขึ้นไปตัดกิ่งไม้ คุณลุงขึ้นไปตัดกิ่งไม้ออกจากทางที่จะ
วางไว้นี่ก่อน
ไม่ใช่ตัดกิ่งไม้เท่านั้น เพื่อที่จะเอาไม้ไผ่แล้วก็ดางแหลงพี่น้อง ดางแหดักนกแหม
ข้างหลัง
จะเอาดางดักนกลงก็ต้องขึ้นไปตัดลงมาตั้งแต่กิ่งไม้ เพราะว่า ตอนขึ้นนะช่างเอาขึ้นไปให้นะคะ ช่างเขาก็ขึ้นไปเกี่ยว มาตั้งแต่นู้นหลังนู้นมาจนถึงหลังนี้เลย แต่นกมันไม่กลัวมา นกไม่กลัวไม่ได้ผลนะคะ ก็เลยต้องรื้อลงแล้วก็หาวิธีใหม่เนาะ คุณปอยช่วยเก็บไปทิ้งเลย เก็บออกอย่าว่างขวางถนนได้ล่ะ ดูคุณลุงกำลังจะเอาเหยี่ยวมา เอานกเหยี่ยวมา ประกอบอีกนะคะแล้วก็กางใส่ตัวนี้ นี่จุดนี้นะคะ ต้องอยู่ตรงเวิ้งนี้นะคะเวิ้งนี้นกมันเห็นมันบินมามันจะได้ไม่กล้าเข้ามานะคะ
บ่ต้อง
เอาสีเนี่ยคือว่าเอาสีจับๆคือเสือสีเสือเมื่อกี้นี้เนี่ยวะ มันจะได้มองเห็นชัดๆ คุณลุงก็กำลังประกอบอีกเนาะ ดูสิไหมทองก็ลุ้นใช่ไหมใส่ละไหมทองขี้ดื้อไปใส่ละจะไม่
มันสิมานั่นลากไปซอยเนี่ย
จะไม่ก็ลุ้น ไหมทองก็ลุ้นเบ่ไหมทองจะไปช่วยแม่ปอยเก็บอันนั้นบ่ใส่ละ
สิมาซอยดึง
ไหนล่ะไปช่วยดึง
บ่แม่นซอยไปเก็บไปซอยมาดึง
ไปดู <laughs> ช่วยดึงไว้ <laughs> ไหมทองนี่มันช่วยดึงแต่มันดึงคนละทางกับ <laughs> มันช่วยดึงแต่มันดึงคนละทางกับคนตลอดเอาไหนล่ะขี้ดื้อหน่อย
กินน้ำอยู่
ไอ้ขี้ดื้อหน่อย
แม่ท้องมานั่งอยู่บอกป้า
ไป
มาเร็วๆมาช่วยเร็วๆมาช่วยเร็วๆมาพี่
ขี้ดื้อหน่อย อุ้ยระวังต้นไม้ ระวังโอ้พลิกพลิกพลิก ระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะหัก
โอ้ยไปยืนเบิ่งเสืออยู่คน นั่งไหมท้อง
กิ่งไม้
จะเกาคือ
เพราะว่ามันจะติดกระถางผักกระถาง อะไรของป้าตรงนี้ไปไม่ได้และซอยนี้ ป้าถึงบอกว่าถ้าปลูกแล้วมันจะไม่สามารถที่จะดึงกิ่งไม้ได้ ต้องเอาออกอีกทางหนึ่ง มาฝั่งนี้ก็ค่อยๆนะระวังกระถางดอกไม้นี่แหละ ซึ่งบอกว่าต้องการตัดแต่งกิ่งเสร็จซึ่งจะเอาดอกไม้มาปลูก แต่มันระวัง นี่คือ
ไปท้องปะ โอ้ยยางออกหนาเฮา
มันยังอยากไป ไหมทองยิ่งอยากออกไปข้างนอก ออกไปแล้วจะตามหาเจอไหมล่ะ
ไปบ่ได้เด้
ไม่ให้ออกหรอก ออกก็วิ่งลงห้วยนุ่น
บ่ไปนำอีกไหมท้อง
ไม่แล้วยายไม่ตามอีกแล้วเด้ยายก็สินั่งไห้อยู่เฮือนแต่ว่ายายสิบ่ไปตามอีกแล้ว ถ้าไปอีก ก็จะเรียกไหมทองอุ้ยมาตื่น
มันไปอีหลี แลนงอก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 ไปพุ่น
กับจะไม่ ก็จะเรียกหาแต่แม่ไหมทองเอ้ยมาตื่น
โอ้ยไปท้อง ไปก่อน
อยากออกไปมาก แต่เรายังไม่มีเวลาที่จะพาออกไปเล่น
บ่ออกไปเลยโต
ปอยก็เอาไว้หน้าประตูนั่นแหละเดี๋ยวให้พ่อเอาออกไป
เดี๋ยวบ่ไปบ่ไปบ่ไป
ไม่ไปนะคะไหมทอง
บอกประตูผีหรอก
โอ้ยบ่ได้มันไกลปล่อย มันไกล ไว้หันละก่อน เดี๋ยวไหมทองก็ยังอยากออก
ไม่ทอง
ยิ่งอยากออกอยู่ไหมทอง
ไม่ทอง
อุ้ยต้นนี้ไม่ได้มารด จะตายไหมเนี่ย
อันนั้น รถ ใจอยาก ขัน
ไปเป็นรุ่นตาอ่อนคันนี้ ไม่ใช่อะไรมันไกลที่ทิ้ง มันน้ำเยอะทางโน้นน่ะ
โอ้ยไม่ท้องตกใจวัด
แล้วก็อีกอันหนึ่งตาเอาไปไหนไม่รู้ยายเก็บมาไว้ที่นี่สองอัน
ยังเกาะ ฟาง
อะไป หอบมาเก็บขึ้นจากไม้ทองลื้อ
มักหรือ
ตามไปดู คุณลุงจะเอาเหยี่ยวขึ้นอีก ต้องช่วยกันดูไม่งั้นคุณลุงก็ คาดไม่ถึงเหมือนกันแหละว่ามันอาจจะล้ม ผ่านมาตรงนี้ก็อดที่จะส่องดูกุหลาบงามไม่ได้มันกำลังออกดอกเยอะเลย โอ้โห กำลังบานกำลังบานจ้า เห็นไหม มีแต่ดอกงามงาม ป้าจบคลิปนี้ลงที่ตรงนี้ดีกว่า ตรงสวนกุหลาบงามดีกว่า โอ้โห สวยสวยสวยพอบานออกแล้วก็สวยถ้าเขาติดอยู่ตรงนี้งามๆมันก็ดีเนาะ แต่ไม่ค่อยอยู่ ตอนฤดูฝนเลย ไม่เป็นไร งามฤดูนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ลุ้นระทึกคุณลุงขึ้นตัดกิ่งไม้มาจบลงที่ความสวยงามของกุหลาบจ้า สวัสดีค่ะ